สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับคนที่เกิดในปีมะเมียหรือปีม้า และการทำนายดวงของคนปีมะเมียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปีหน้าจะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เกิดในปีมะเมีย ถือว่าเป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังและความกระตือรือร้น แต่ว่าในปีนี้จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันว่าโชคชะตาของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะนำพาอะไรมาให้บ้าง พร้อมทั้งคำแนะนำและเคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้มีความสุข และประสบความสำเร็จในปีนี้ด้วยค่ะ ดวงชะตาของคนเกิดปีมะเมียในแต่ละวันเกิด สามารถแตกต่างกันไปตามตำแหน่งของดาวและลักษณะของวันต่างๆในปฏิทินจีน ดวงชะตาของคนปีมะเมียจะถูกแยกตามวันเกิด ซึ่งในแต่ละวันจะมีลักษณะการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันไป รวมถึงโชคลาภ ความรัก และอาชีพด้วย ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในปีมะเมีย คนเกิดวันอาทิตย์มักจะมีความมั่นใจสูง เชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าตัดสินใจ และมีความเป็นผู้นำ ชอบเป็นศูนย์กลางของความสนใจ ชีวิตมักมีโอกาสที่ดีเข้ามา แต่ต้องระวังความกระตือรือร้นที่อาจทำให้เกิดปัญหาจากการตัดสินใจที่เร็วเกินไป ความรักชอบการเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ แต่ต้องระวังการแสดงออกที่อาจทำให้คู่รักรู้สึกกดดัน คนเกิดวันจันทร์ในปีมะเมีย มักเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้าง มีจิตใจดี รักการช่วยเหลือผู้อื่น และมีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน โชคลาภ โชคจะมาในรูปแบบของความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจ ความรัก ความสัมพันธ์ มักจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เนื่องจากคนเกิดวันจันทร์มีการใส่ใจและรักใคร่ แต่บางครั้งอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเอง คนเกิดวันอังคารในปีมะเมีย คนเกิดวันอังคารมักเป็นคนที่กล้าหาญและมีความพยายามสูง มักทำสิ่งต่างๆด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ โชคลาภมักมาในรูปแบบของการทำงานหนัก และผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในระยะยาว ความรักมักจะเต็มไปด้วยความท้าทาย คนเกิดวันอังคารต้องระวังไม่ให้การพยายามเอาชนะ ความขัดแย้งกลายเป็นการห่างเหินในความสัมพันธ์ คนเกิดวันพุธในปีมะเมีย คนเกิดวันพุธมักมีไหวพริบและความสามารถในการสื่อสารที่ดี พวกเขามักจะเป็นที่น่าจับตามองในด้านความคิดสร้างสรรค์ โชคลาภมักจะเข้ามาจากการใช้ความคิดและการเชื่อมโยงกับคนในสังคมที่มีความสามารถพิเศษ ความรักของคนเกิดวันพุธอาจจะเป็นเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดี แต่ต้องระวังไม่ให้การทำงานหรือการแสวงหาความรู้มากเกินไปส่งผลต่อความสัมพันธ์ คนเกิดวันพฤหัสบดีในปีมะเมีย คนเกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นคนที่มีความสามารถในการวางแผนและมองภาพรวม มักมีความสุขกับการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง โชคลาภมักมาจากการใช้ความรู้หรือการศึกษา การเข้าร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ ความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีมักจะมีความยั่งยืนและมั่นคง แต่บางครั้งอาจต้องการเวลาในการเปิดเผยความรู้สึก ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในปีมะเมีย คนเกิดวันศุกร์มักเป็นคนที่มีความอ่อนโยนและมีเสน่ห์ดึงดูดใจ พวกเขามักจะมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โชคลาภจะมาจากความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ความรักมักจะมีความโรแมนติกและเต็มไปด้วยการดูแลเอาใจใส่ แต่ต้องระวังการหลงลืมความจริงจังในชีวิต วันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ในปีมะเมีย คนเกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนที่มีความอดทนและตั้งใจทำสิ่งต่างๆ พวกเขามักจะต้องการความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ โชคลาภมักจะเข้ามาหลังจากที่ทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง การลงทุนระยะยาวมักจะนำผลตอบแทนที่ดี ความรักของคนเกิดวันเสาร์มักจะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันและการรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน การทำนายดวงชะตาตามวันเกิดนี้เป็นเพียงการคาดการณ์พื้นฐาน ซึ่งอาจมีความแตกต่างกันไปตามปัจจัยอื่น เช่น วันเดือนปีเกิด หรือความเชื่อส่วนบุคคล การทำนายเป็นเครื่องมือในการสะท้อนแนวโน้มและการแนะนำ แต่ยังต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจทุกอย่างค่ะ การทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะเมีย ปีม้าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า โดยแยกตามเดือนต่างๆ เป็นการใช้หลักโหราศาสตร์จีน และการดูความเคลื่อนไหวของดาว เพื่อคาดการณ์โชคชะตาในแต่ละเดือน ในการทำนายนี้จะแบ่งการพิจารณาเป็นเดือนเพื่อให้ได้แนวทางที่เหมาะสมสำหรับแต่ละช่วงเวลา ซึ่งดวงชะตาของคนเกิดปีมะเมียในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด อาจจะมีลักษณะดังนี้ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงต้นปีเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายใหม่ๆ และความตั้งใจที่สูงในการทำงานและชีวิตส่วนตัว คุณอาจจะรู้สึกตัวเองว่ามีพลังและแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะการพัฒนาตัวเอง ควรระวังเรื่องความใจร้อนในการตัดสินใจ ต้องใช้เวลาคิดให้รอบคอบก่อนลงมือทำ เดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะพบปะกับคนใหม่ๆ หรือรับข้อเสนอที่น่าสนใจจากการติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอก การทำงานหรือธุรกิจจะเริ่มมีความก้าวหน้า ให้ใช้โอกาสนี้ในการเสริมสร้างเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตการงานและการส่วนตัว เดือนมีนาคม มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต อาจเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณต้องปรับตัว หรือเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือเพิ่มพูนทักษะ ยึดมั่นในหลักการของตัวเอง แต่ก็ต้องยืดหยุ่นพอสมควรเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องการการปรับตัว เมษายน เดือนนี้จะมีโอกาสในการใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ชีวิตการงานมีโอกาสรุ่งเรือง แต่ก็อาจจะต้องพบกับความท้าทายจากภายนอก ต้องมีความอดทนและมองหาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ เดือนพฤษภาคม เดือนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีในด้านการงานและการศึกษา แต่ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์ส่วนตัว คนใกล้ตัวอาจมีความเห็นต่างจากคุณ อย่าใช้ความดื้อดึงในการตัดสินใจในชีวิตส่วนตัว ควรเปิดใจรับฟังและหาทางประนีประนอม เดือนมิถุนายน ช่วงนี้การเงินเริ่มมีความคืบหน้า และได้รับผลตอบแทนจากการทำงานหนักที่ผ่านมา แต่ในด้านความรักอาจจะต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงหรือความระแวง ควรให้ความสำคัญกับการเงินและไม่รีบร้อนเกินไปในการตัดสินใจในเรื่องของความรัก เดือนกรกฎาคม การเดินทางหรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอาจเกิดขึ้นในเดือนนี้ อาจมีการย้ายที่ทำงานหรือการเดินทางที่สำคัญ ให้ใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการเปิดรับประสบการณ์ที่ช่วยในการเติบโต เดือนสิงหาคม ชีวิตส่วนตัวและความรักจะอยู่ในช่วงที่มีความสุข การเงินก็ค่อนข้างดี แต่ต้องระวังการใช้จ่ายที่อาจจะเกินตัว ควรระมัดระวังการใช้จ่ายเงิน และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่อาจกระทบต่อการเงินในระยะยาว เดือนกันยายน เดือนนี้จะมีการทบทวนการตัดสินใจที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือการเรียน คุณอาจพบปัญหาที่ต้องแก้ไขจากการตัดสินใจในอดีต ควรเปิดใจรับคำแนะนำจากผู้อื่น และหาวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เดือนตุลาคม การงานจะเริ่มมีความก้าวหน้าที่ชัดเจน แต่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพและความเครียดที่อาจสะสมจากการทำงานหนัก ควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและการพักผ่อนเพื่อลดความเครียด เดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนจากความพยายามที่ได้ลงแรงไป โดยเฉพาะในด้านการเงินและการงาน อาจมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ใช้ช่วงเวลานี้ในการเสริมสร้างและพัฒนาโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านการเงินและธุรกิจ เดือนธันวาคม เป็นเดือนที่สามารถสรุปและวางแผนสำหรับปีถัดไปได้อย่างดี คุณจะมีความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายและทิศทางในการใช้ชีวิต ใช้เวลานี้ในการวางแผนและตั้งเป้าหมายในปีหน้า พร้อมทั้งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้ เพื่อการพัฒนาในอนาคต ดวงชะตาของคนเกิดปีมะเมียหรือปีม้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวัง โดยรวมแล้วถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายต่างๆ มาให้คนที่เกิดปีมะเมียได้เรียนรู้และเติบโต นอกจากนี้ยังเป็นปีที่มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในหลายๆด้าน หากใช้ความสามารถและพลังที่มีอยู่อย่างรอบคอบ ดวงชะตารวมของคนเกิดปีมะเมียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงาน ปีนี้ถือเป็นปีที่มีโอกาสทางการงานและธุรกิจใหม่ๆเข้ามา คนเกิดปีมะเมียจะมีโอกาสเจริญเติบโตในสายอาชีพของตัวเอง อาจได้รับการโปรโมทหรือได้รับข้อเสนอที่ดีจากที่ทำงานเก่า หรืออาจมีโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ที่สร้างรายได้ การเงินของคนเกิดปีมะเมียในปีนี้มีโอกาสในการทำกำไรจากการลงทุน หรือจากโครงการที่เคยเริ่มต้นไว้แล้ว การเงินจะค่อยๆดีขึ้น แต่จะมีบางช่วงที่ต้องระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยง ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและระมัดระวังการใช้จ่ายเพื่อป้องกันปัญหาการเงินในระยะยาว ดวงความรักในปีนี้อาจจะมีทั้งความสุขและความท้าทาย ความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วอาจมีการทดสอบ หากมีปัญหาต้องระมัดระวังการใช้คำพูดหรือการกระทำที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด การแก้ไขปัญหาด้วยการพูดคุยและเข้าใจกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น สำหรับคนที่ยังโสด มีโอกาสที่จะได้พบคนที่เข้ากันได้ดีในช่วงกลางปี แต่ต้องเปิดใจและไม่รีบเร่งในการตัดสินใจ สุขภาพของคนเกิดปีมะเมียในปีนี้จะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องของความเครียดและการทำงานหนัก อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จึงควรหมั่นพักผ่อนและหาเวลาผ่อนคลาย พยายามทำกิจกรรมที่ช่วยลดความเครียด เช่นการออกกำลังกาย หรือการพักผ่อนให้เต็มที่ เพื่อรักษาสมดุลในชีวิต การพัฒนาและการเติบโตส่วนบุคคล ปีนี้เป็นปีที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะช่วยเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิตในอนาคต คนเกิดปีมะเมียมักมีความสามารถในการปรับตัว แต่ปีนี้อาจจะต้องเผชิญกับการท้าทายใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแก้ปัญหาที่ดี ควรใช้ปีนี้ในการตั้งเป้าหมายและเริ่มต้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างตัวตนและเพิ่มโอกาสในอนาคต การทำนายดวงชะตาเป็นการพยากรณ์ที่อาจมีความแตกต่างตามแนวทางการอ่าน แต่ละท่านแต่ละเดือนก็เป็นแค่แนวทางในการเตรียมตัวและการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ขอให้ผู้ที่เกิดปีมะเมียหรือปีม้าเต็มไปด้วยความเร็วและความสำเร็จเหมือนม้าที่วิ่งไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ